ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมานะ ยามเย็นยามค่ำวันนี้ ก็มีการสวดมนต์ไหว้พระและก็น้อม สิ่งที่ได้ใช้ชีวิตประจำวัน สิ่งที่เราใช้ชีวิตกันนั้นเราจะเห็นว่าการเวลา ได้ผ่านไปแต่ละวันนั้นรวดเร็วมาก และก็ได้เห็นสิ่งต่างๆของชีวิตมนุษย์เรา มีเกิดบ้างมีเจ็บบ้างมีแก่บ้าง แล้วก็มีล้มหายตายจากกันบ้าง ก็ทำให้เห็นกิจกรรมมนุษย์เราที่จะใช้ชีวิตกัน การที่เราจะดำเนินชีวิตนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะทำความเข้าใจในชีวิต ต่อกันและกัน สิ่งที่เราได้เห็นกัน นั้นก็มี บิดามารดานั้น มีความวิตกห่วงใยนะครับ ลูกบ้างหลานบ้างบริวารบ้าง และสำคัญต่างๆก็คือสังคมที่ต้องใช้ชีวิตร่วมกัน แต่ส่วนใหญ่ นะเด็กๆหรือ ลูกๆหลานๆจะไม่ค่อยทำความเข้าใจในเรื่องชีวิต ก็มุ่งหน้าแต่เรื่องการพัฒนาชีวิต เพื่อให้เกิดการสร้างงานสร้าง ปัจจัยสี่ แล้วก็เลยมองข้ามสิ่งที่เป็น ความเป็นจริงนะครับ ก็คือเรื่องของชีวิตที่เราจะดำเนินคู่กันระหว่าง พ่อแม่ลูกหลาน ช่างสั้นเหลือเกินนะครับ สั้นจนบางทีเราเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะทบทวน ว่าท่านทั้งหลายนั้นก็มีการเจ็บมีการป่วย แล้วก็มีการสูญเสียชีวิตกัน สืบไปเป็นรุ่นต่อรุ่น สิ่งที่เราต้องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาไม่ใช่ของที่ ไกลตัวนะครับ ซึ่งเป็นของใกล้ตัวกันทุกคน นะครับจะเป็น บางทีเนี่ยเราจะเห็นว่าและเราคาดหวังว่าเรานั้น อายุยังเล็กน้อย ยังมีเวลาอีกมากมาย แต่ความเป็นจริงในสังคมยุคใหม่นั้น ไม่แน่นอนนะครับจะคิดว่าเรา มีอายุ น้อยและเราจะต้อง เสียชีวิตหรือล้มหายตายจากไปก่อนผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ถ้าจะน้อมถึงสัจธรรมเราต้องพูดถึงเรื่อง บุญกุศลที่สั่งสมมาในการที่ จะมีโอกาสใช้ชีวิตของเรา นะครับให้มีสภาพ ยาวนานหรือสูงวัย ได้นั้น ก็จำเป็นนะครับที่เราจะต้อง มาสร้างกุศลสร้างบุญและบารมี ในการประพฤติปฏิบัติพัฒนาใจกัน การที่เราจะพัฒนาใจให้เกิดเบาสบายและก็ได้รับความสุขความสำเร็จในชีวิต สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังและก็ไม่จาบจ้วงล่วงเกินก็คือบิดามารดา ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ การที่เราต้องงดเว้นเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้ เราก็เห็นกันมาสืบเนื่อง และก็ถึงยุคปัจจุบันก็ได้มีพูดจากันวันนี้ ว่าการที่มนุษย์ยุคใหม่ไม่ได้มองถึงเรื่อง คุณงามความดีของบิดามารดา หรือผู้หลักผู้ใหญ่ ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน ก็จะมีการปรุงแต่งกันนะครับ ว่าการที่เรา เขาเรียกเรียนรู้ชีวิต เป็นเรื่องของหน้าที่ นะของผู้หลักผู้ใหญ่ต้องดูแลเด็กๆลูกๆหลานๆแต่ความเป็นจริงการสร้างบุญสร้างบารมี ของผู้ใหญ่นั้น เขาก็มีการปรารถนาดีนั่นก็คือส่วนหนึ่ง เป็นบุญกุศลที่จะสั่งสมหรือการมอบหมาย ให้ลูกหลานนั้น เป็นคนดีหรือเป็นคนฝ่าย พัฒนาชีวิตพัฒนาจิตใจ ทีนี้คนเราถ้าไม่จาบจ้วงล่วงเกินบิดามารดา ก็หมายถึงเราเป็นผู้ที่สร้างกุศล ควบคู่กับการดำเนินชีวิต ที่การที่จะจาบจ้วงล่วงเกินบิดามารดานั้น ก็จะเป็นอยู่ในเรื่องรูปธรรมแล้วก็นามธรรม ก็สิ่งที่เราใช้วาจาล่วงเกินก็เป็นรูปธรรม ใช้ กายแสดงบทบาท นะประทุษร้ายก็เป็นกายกรรมเหมือนกันหรือเป็นรูปธรรม นะครับหรือจะเป็นทางสายตาเนี่ยก็เหมือนกัน ทีนี้เมื่อเรามีโอกาสผิดพลาดจาบจ้วงแล้วก็เป็นผลทำให้เรานั้น สั่งสมบาปสั่งสมอกุศล ทำให้ เขาเรียกว่าเป็นภาพเป็น เป็นรูปธรรมในการติดจิตติดใจ สิ่งที่เราจะดำเนินชีวิตไปก็เกิดอุปสรรคได้โดยง่ายเหมือนกัน นะครับเพราะว่าสิ่งที่เป็นวิบากกรรมซึ่งเราก็ได้เห็นกัน พอสมควรทีเดียวในการที่ บางทีจะเห็นว่าคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีๆ นะพยายามให้อาหารให้อากาศออกกำลังกาย นะแถมพักผ่อนที่ดีด้วย แต่ก็ยังมีวิบากกรรมเข้ามาทำให้ สุขภาพร่างกาย นะเจ็บไข้ไม่สบายฉับพลันก็มีมากมายทีเดียว เราจะเห็นยุคใหม่นะคู่คนในสังคมนี้ ต้องไปพึ่งพากันในสถานพยาบาลก็มากมาย ก็ทำให้เราเห็นว่าการที่เราใช้ชีวิตในยุคปัจจุบัน เราไม่ได้พึ่งสิ่งที่เป็นธรรมชาติกันมากนัก เราจะพึ่งสิ่งที่เป็น รูปธรรมภายนอก เสียมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไม่ได้เรียนรู้ตัวเราเอง ในเรื่อง เป็นรูปธรรมนามธรรมนั้น ก็ทำให้เราคล้อยไปตามกระแส ชาวโลกที่มีความเจริญกัน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะมาพูดจากันเรื่อง เขาเรียกกุศลกรรมและอกุศลกรรม ที่เรามีการเรียนรู้นะครับ บางทีเรา ระมัดระวังเขาเรียกว่าการจับต้องหรือการรู้จักการควบคุม จึงเกิดการระมัดระวังไม่ให้มีการประทุษร้าย ต่อบิดามารดาหรือครูบาอาจารย์ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆซึ่งมี ประสบการณ์ชีวิต นะครับและก็ปรารถนาดีต่างๆความปรารถนาดีนะฮะจะเห็นว่า เหมือนกับคำพูดหรือการกระทำแต่อดีตมา ลูกหลานเด็กๆเยาวชนก็ไม่สามารถที่จะเห็นจะรู้ สิ่งที่เป็นอดีตเป็นเนิ่นนาน แต่เราน้อมได้ยินได้ฟังเราก็จะเห็นว่า บุคคลเราเนี่ยแต่ละยุคสมัย ก็มีเรื่อง สั่งสม การดำเนินชีวิต เกาะติดกับสิ่งที่เป็นรูปธรรมแล้วก็นามธรรมไปด้วย ด้วยเหตุดังกล่าวอย่างนี้เราต้องมา ก็เรียก บอกเหตุกันในเรื่อง การที่เรา เรียนรู้เรื่องรูปธรรมนามธรรมนั้น จำเป็นที่เราจะต้องมีการฝึกฝนอบรมตัวเอง เป็นพื้นฐานของการที่ควบคุมกายวาจาใจ นะครับเมื่อเราควบคุมกายวาจาใจแล้ว นั่นหมายถึงเรา เรียนรู้เรื่อง กายแล้วก็ใจคู่กันด้วย ใช่ไหมจะเห็นว่าทางกายเคลื่อนไหวทาง วาจาที่ได้เปล่งออกไป ก็เป็นผลสิ่งที่เกิดที่ใจของเราที่กำหนดขึ้น ว่าต้องการจะเจรจาต้องการจะ เกี่ยวข้องทางกายกันอย่างไร ถ้าหากก็มีการล่วงเกินหรือเบียดเบียน เราต้องมีการยับยั้งควบคุม นะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่ผ่านมาเราได้เห็นพฤติกรรม ของพวกมวลมนุษย์เรานะครับ จะเป็นญาติธรรมก็ดี หรือจะเป็น กัลยาณมิตรกันในการที่เสวนา ในการใช้ชีวิตร่วมกัน นะครับก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน ว่าตราบใดที่เราไม่เรียนรู้เรื่อง คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งภายนอกภายใน ตัวเราเองนั้น ก็ทำให้เราหาที่ยึดเหนี่ยว เป็นกำลังใจของเราไม่ได้ เราก็จะรอคอยให้วันเวลานั้น ผ่านพ้นไปแต่ละวัน พร้อมกับมีกิจกรรมในการที่ต้องเคลื่อนไหว ในการที่จะต้องประกอบสัมมาชีพกัน ด้วยเหตุของความเป็นจริงในกระแสโลกแบบนี้ เราจะเห็นว่าความทุรนทุรายความปรุงแต่งทางใจ การบีบคั้นในเรื่องวันเวลาและหน้าที่ สิ่งเหล่านี้ก็ซ้ำๆกันทุกวันทุกวัน กิจอันเก่านะผ่านไป กิจอันใหม่ก็เข้ามาแทนที่ ไม่มีนะครับที่เราจะเห็นว่าการที่เราจะไม่สร้างกิจกรรมใหม่ ย่อมไม่มีนะครับ ถึงแม้ว่าเป็นกิจกรรมเดิมๆที่เราเคยใช้กันอยู่ทุกวัน แต่กิจกรรมใหม่เหล่านั้นก็เกิดขึ้นทุกวัน นะครับต้องกินต้องถ่ายต้องประกอบการแตะต้องเคลื่อนไหวต่างๆ ก็ยังต้องเป็นอยู่แล้วก็ทำอยู่ใช่ไหมครับ แต่ด้วยเหตุการกระทำนั้นเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงขึ้น ที่ร่างกายของเรา ต้องใช้ชีวิตโดยธรรมชาติก็มีเจ็บไข้มีเจ็บป่วย มีขาดตกบกพร่องในการเวลาในการที่ได้เคลื่อนไหว ในการที่ใช้ชีวิตนะร่วมกัน นะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นมากที่เราจะต้องตักเตือนพฤติกรรมของเราให้ดีนะครับ ถ้าเรามีการตักเตือนเราก็จะแยกแยะรู้หน้าที่ของเรา ควรหรือไม่ที่เราจะต้องพูด ควรหรือไม่ที่เราจะต้องกระทำ ถ้าหากว่าเราน้อมถึงใจเขาใจเรา เราต้องมีการยับยั้ง มีการควบคุมคำพูด มีการแลกเปลี่ยนคำพูด มีการแลกเปลี่ยนการกระทำกัน นะครับ ถ้าเรามีการฝึก มีการเรียนรู้ เราก็มีโอกาส แตะต้องแล้วก็จับต้องได้เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าเราใช้ชีวิตกันเนี่ยจำเป็นเหลือเกิน ถ้าเรามีการน้อมดูธรรมชาติแล้ว เราก็เห็นกันเหมือนกัน ความหวังดีก็ทำให้เกิดทุกข์ทางใจได้ การคิดที่จะแก้ไขก็ไม่ได้หมายถึงเราจะทำการแก้ไขได้ ก็ทำให้เราปรุงแต่งนะครับ กินไม่ได้ ถ่ายไม่ออก นอนไม่หลับเนี่ยใช่ไหมครับ ประชดประชันก็มีขึ้น ก็บีบคั้นทำให้สั่งสมไปถึงจิตถึงใจไปด้วย ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใช้ชีวิตร่วมกันนั้น ก็มีความสำคัญที่เราจะต้อง คิดจะกระเตือนตัวเองเสมอว่า วันเวลานั้นผ่านไปอย่างรวดเร็ว เราจะให้ความสุขและความดีงามต่อกัน นั้น ได้หรือไม่ เราคิดเสมอว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต และเราจะต้องทำอะไรบ้าง นะครับ ถ้าเรายังไม่ได้คิดถึงวันสุดท้ายเราก็ยังเพลิดเพลิน ไปกับกิจกรรมที่เราจะต้องใช้ร่างกายของเรา ใช้ความรู้สึกนึกคิดของเรา ปรารถนาพึงพอใจอยู่สม่ำเสมอ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามนุษย์เราถ้าเราน้อมชีวิตเรา นะทั้งสามวัย เราก็จะมีการเห็นความเคลื่อนไหวแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน เรายืนอยู่กำแพงข้างวัดยุคใหม่ นะกำแพงรั้ว เราก็จะเห็นการบรรจุนะครับอัฐิในข้างกำแพง มากมายทีเดียวนะครับ ทีนี้เมื่อเราสังเกตดูเนี่ยบางท่าน วัยก็ไม่เท่าไหร่ นะเพิ่งยังเด็กๆเยาว์วัยก็สูญเสียชีวิตไป บางท่านก็มีอายุวัยกลางๆก็สูญเสียชีวิตกันไป ก็บางท่านก็มีสูงวัยนะครับ ก็มีมากมายเหมือนกัน ก็คือสิ่งที่เราเห็นกันในเรื่องความเป็นจริงนั้น ก็เห็นความไม่เที่ยงของการมีชีวิต ก็ทำให้เราต้องมีการพัฒนาใจ นะครับ ให้ใจของเรา นะมีที่อยู่ที่มีที่เป็นที่ไป นะครับ ที่จะอยู่แล้วทำประโยชน์ทำบุญกุศลกันในเรื่อง สิ่งที่เราสามารถกระทำได้ ศีลสมาธิปัญญานั้นจะนำไปให้เราสั่งสมบุญกุศลไปเอง นะครับ นั้นถ้าหากเรายามที่สูญเสียของที่เรารัก นั้นถ้าเราไม่มีโอกาส จะไปแสดงความอ่อนน้อมหรือความเคารพหรือการตอบแทนคุณ ด้วยการกระทำกรรมที่ดีต่อท่าน ก็หมดโอกาสเสียแล้วนะครับ ดิผัดวันประกันพรุ่งนั้นไม่ได้เหมือนกัน นะครับ จึงจะเห็นว่าพวกเราที่ใช้ชีวิตตั้งแต่เยาว์วัย แล้วก็สู่ท่ามกลาง แล้วก็ถึงบั้นปลายชีวิต หลายสิ่งหลายอย่างที่เรา คิดไว้ แต่เราก็ยังไม่สามารถ ที่จะไปเรียก สู่ความการกระทำได้ ก็หลายอย่างหลายสิ่ง แต่ขณะที่เรารอคอยในการกระทำของเรานั้น เราจะต้องทำหน้าที่ของเรา ในปัจจุบันให้เกิดบุญและเกิดกุศล นะครับ เพื่อจะให้เกิดความมั่นใจของเราที่ได้กระทำแล้ว มีความสุขหรือมีความทุกข์จากการกระทำของเรา นะครับ แต่นี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การที่เรามีการควบคุม สิ่งต่างๆที่จะทำให้เกิดการประทุษร้ายเบียดเบียนตนและคนอื่นนั้น นะครับ การควบคุมก็เรียกว่าการระมัดระวังป้องกันไม่ให้เกิดไม่ให้เป็น นะสิ่งที่เป็นทุกข์ทางใจนะครับ แต่การควบคุมด้วยการที่เราสกัดป้องกันนั้น ก็ยังไม่ถึงกระแสของคำว่าปล่อยนะปล่อย หรือเบาหรือทำให้วางทำให้ว่าง เหล่านี้นะครับ ยังไม่ถึงขั้นปล่อยและวาง ถ้าเราจะถามว่าการปล่อยวางนั้นเกิดขึ้น เป็น 2-3 เนื้อนะครับ การคุมก็เป็นส่วนหนึ่งของการ ปล่อยวางแบบชนิดการควบคุมไม่ให้ไปเกิดประทุษร้าย นะครับ ใช้พระธรรมมาพิจารณาน้อมทำให้ใจของเรา มีการควบคุมได้เหมือนกัน นะครับแต่ถ้าหากว่าเรามีการเจริญมากขึ้น เราเห็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความ เบียดเบียนทางใจ อันนี้ก็เป็นเรื่องเห็นว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็จะดูทุกข์ของเรา นะครับก็ยังเกิดขึ้น นะก็เป็นวิธีการหนึ่งของการที่เห็นการเกิดขึ้นในใจของเรา ก็ไม่สามารถที่จะเกิดการ ประทุษร้ายเกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการควบคุมนะครับแต่โดยการใช้ นะ รู้จักอาการที่เกิดเสียก่อน แต่ก็ยังเกิดอยู่แต่ไม่มีการกระทำ ก็ยังเป็นอุบายอย่างหนึ่งทำให้เราเห็นว่า เป็นเนื้อหาของคำว่าปล่อยวางได้ประเภทนี้เหมือนกัน แต่ก็ยังมีตัวตนเพราะเหตุมันเกิดจาก เกี่ยวข้องแล้วเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเรามีการพัฒนาเรียนรู้สัจธรรมทั้งมีการพิจารณาธรรม ไปด้วย และสิ่งที่เห็นเกิดขึ้นในใจ เรื่องราวต่างๆที่มีการสูญเสียมีการ เบียดเบียนซึ่งกันและกันนั้น จิตใจนั้นเข้าไปดูภาวะของใจจิตใจของเราไม่เกิดขึ้น นั่นก็หมายถึงเรามีสภาพหมดการยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่เป็นเราจากสิ่งที่ได้เห็นได้ยิน สิ่งที่มีการจะปรุงแต่งนั้น ดับไปนะครับ ก็สิ่งที่จะเห็นว่า สิ่งเหล่านี้เกิดการปล่อยวางโดยธรรมชาติ โดยความเป็นจริงไม่ต้องมีการบังคับควบคุมใดๆ นะครับอันนี้หมายถึงมีการฝึกฝนอบรม ตัวเองนะครับตั้งแต่เริ่มศีลก็ดีเริ่มเห็นจิตเห็นใจก็ดีนะครับ เห็นจิตเกิดเป็นทุกข์แล้วก็ควบคุมอยู่ จนกระทั่งเห็นจิตใจของเราปราศจากความทุกข์ หรือความเกิดขึ้นในใจนะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เรียกว่าหมดทุกข์นะครับทำให้หมดการปรุงแต่ง มาพูดจากันในส่วนต่างๆเหล่านี้นะครับ การที่เราสกัดเรามีการควบคุม สิ่งต่างๆนั้นเรียกว่าการรักษาศีลแล้วกันนะครับ จากนั้นไปเราก็จะมีการเรียนรู้มากขึ้นนะครับ จนกระทั่งเห็นสภาวะของตัวเราเองจนปราณีต นะครับนั่นจะเห็นว่าสิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยเยาวชนยุคใหม่ ถ้าเราไม่ได้มีการพิจารณาสัจธรรม ตามข่าวที่เราได้ยินได้ฟังกัน เป็นรูปธรรมเป็นนามธรรมนั้น ก็จะทำให้เราเผลอตัวไปนะครับ จะใช้ชีวิตไปแนวกระแสโลก ถ้าเราใช้ชีวิตกระแสโลกทางเดียวเราก็จะมี ความวิตกในเรื่องที่เราได้รับความสำเร็จในกระแสโลก วิตกก็เรื่องความห่วงใยเรื่องการที่คาดหวังไปข้างหน้า จนเรานั้นเกิดการยึดมั่นถือมั่นเพิ่มขึ้น นะครับและถึงเวลาที่เราจะต้องพัดพราก จากร่างกายนี้เราก็จะหมดกำลังใจนะครับ ไม่รู้ว่าจิตใจของเราจะไปเกาะยึดกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด ส่วนใหญ่ถ้าเป็นในทางเรียนรู้แบบนี้ ใจของเราผู้ ไม่ได้มีการฝึกฝนพัฒนาตัวเองนั้น ก็จะมีวิชาความนึกคิด แต่สิ่งที่เราไม่สามารถบำบัดหรือปล่อยวางได้ และก็ไม่สามารถที่จะมีจิตใจไปยึด สิ่งที่เป็นคุณงามความดี หล่อเลี้ยงเอาไว้นะครับ ให้เกิดความเป็นกลางๆในใจของเราได้ ก็แน่นอนถ้าเรายังไม่สามารถทำได้และก็สร้างความเพียรเอาไว้ แล้วเราก็ไม่มีโอกาสที่จะเห็นการปล่อยวางในใจของเราเมื่อร่างกาย จะล้มหายตายจากไป นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่และสำคัญอย่างยิ่ง นะครับ การที่เราใช้ชีวิตแต่ละวันแต่ละวัน เราก็ต้องดูว่าเรานั้นสร้างประโยชน์ แต่ละวันหรือไม่ คำว่าประโยชน์ที่เราสร้างนั้น เราจะอย่าเพิ่งไปมองไกลเกินตัว ก็คือมองสิ่งที่เป็นรอบข้างเรานะครับ เป็นสามีภรรยาลูกบริวาร นะผู้หลักผู้ใหญ่สังคมรอบข้าง ถ้าเรามีการทบทวนไต่ตอง กิจกรรมของกายวาจาใจของเราแบบนี้ เราก็จะมีการเขาเรียกว่า น้อมพระธรรมเข้ามาโดย ธรรมชาติเหมือนกัน การรอคอยก็เป็นทุกข์ การจะต้องเร่งรีบก็เป็นทุกข์นะครับ การที่เราขวนขวายปรารถนาจะให้ผู้อื่นนั้นมีความสุข ก็ยังเป็นทุกข์เหมือนกัน ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เราปรารถนาดี ก็หมายถึงเราเอาไว้ตรวจสอบ กายวาจาใจของเรานะครับ เพื่อจะให้เรานั้นมีผลเกิดขึ้น ตามความเป็นจริงกัน ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพวกเราที่เป็นชาวพุทธบริษัททั้งสี่นั้น ก็ต้องยึดหลักนะครับเรื่องของศีลธรรม เรื่องของความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ เหล่านี้นะครับจำเป็นเหลือเกิน สำหรับแนวทางที่พวกเราได้มีการเสวนากัน ก็จะเห็นว่ามีการพูดจากันส่งอารมณ์กัน ว่าชีวิตของเราเนี่ย ทั้งเป็นทุกข์กันเหลือเกินนะครับ ทั้งเห็นแล้วเราจะเรียนรู้กันยังไงนะครับ ว่าชีวิตเราต้องการปัจจัยสี่ภายนอกหรือไม่ ความจริงปัจจัยสี่ภายนอก ถ้าเรามีการวางระบบชีวิตของเรา ให้เกิดความพอเพียงแต่ต้องมีความสามัคคีนะครับ ถ้าพอเพียงและสามัคคีอย่างไรก็แก้ปัญหาชีวิต ในกระแสโลกไม่ได้สะดุดติดขัดจนมากเกินไป นะครับแต่ถ้าหากว่าเรามีความแตกแยก แต่ความสามัคคีนั้น เขาเรียกกันว่าตัวใครก็ตัวมันอย่างนั้น เห็นว่า เส้นทางก็จะดำมืดเหมือนกัน เพราะมนุษย์เราจะต้องสร้างกัลยาณมิตรกันเพื่อจะมีการปุจฉาแลกเปลี่ยน ในการที่ต้องใช้ศีลมาควบคุม จากการที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่อง ร่างกายและใจของเรา ให้รู้จักสิ่งที่เกิดขึ้นในใจนะครับ จากนั้นเราก็มีการทบทวนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าถึงการปล่อยวางทางใจก็คือจิตไม่รับสิ่งที่มาสู่การปรุงแต่ง นะครับ ก็เห็นสมควรกับเวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ของพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ